อ่าสวัสดีอีกครั้งนะครับ พบกับผม Keem do Everything นะครับจะมานำแนะนำแอปนะครับ ก็คือแอป ยี่สิบเก้า Game Booster นะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวแอปใหม่นะครับ แล้วผมก็ได้ลองใช้เกี่ยวกับแอปนี้นะครับ ดูผมได้พิมพ์ว่า จี ที เอ็กซ์ Booster แล้วก็หาคำว่าเนี่ย ยี่สิบเก้า Game Booster gtx tool Nickname Generation นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้านะครับ ก็คืออ่าเนี่ยแอปนะครับ หน้าแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเปิดตั้งค่าก็คือ Automatic Boost when playing game ก็คือมันจะ boost อัตโนมัตินะครับ ก็คือเวลาเราเล่นเกมเนี่ย เราจะเข้าเป็นอัตโนมัติ แล้วก็กดไปที่ allow allow แปลว่าอนุญาตก่อนนะครับอ่าอันนี้เรายังไม่ได้อนุญาต กดเข้าไปอนุญาตก่อนนะครับทุกคนอ่าทำตามผมแนะนำนะครับ โอเค กดกลับก่อนนะครับอ่าแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดไปเลยนะครับเดี๋ยวอ่าเนี่ยผมจะเข้าเกมนะครับอ่าโอเค ไม่รอช้านะครับ ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ แอปนี้ง่ายๆนะครับ เอ็มบัปเป้ส่งให้ชาบี ชาบีเปิดให้ตอเรสลูกนี้ไม่ทัน เดลิก เดลิกเปิดให้โรเบอร์สัน โรเบอร์สันให้เดบรอยอ่าโรนัลโดว่าไงโด โดส่งให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้พลิกลูกนี้ติดปูโย ปูโยเปิดให้เอ็มบัปเป้ว่าไงลูกนี้บาเออร์ โอเค โรเบอร์สันว่าไง ส่งให้เดบรอย เดบรอยจิ้มให้โนนิโยว่าไงพลิกลูกนี้ส่งให้ครูส ครูสให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้จะพลิกลูกนี้ โอ้โห ติดปูโย ให้เมสซี่ เมสซี่ยังไงลูกนี้ปูโย ปูโยเปิดให้เมสซี่ เมสซี่ โอเค ติดเดลิก เดลิกจิ้มลูกนี้ให้เอ็มบัปเป้ว่าไง ไม่ได้นะครับ ลูกนี้เดลิกอีกครั้ง ครูส ชาบีว่าไง เมสซี่ เมสซี่เปิดลูกนี้ว่าไง ตอเรส ได้ไหม เดลิก เดลิก ตอเรส ตอเรส ลูกนี้ จิ้มให้ลูกนี้เอ็มบัปเป้ โอ้ ไม่ติด โรเบอร์สัน ลูกนี้พลิกยังไง จิ้มลูกนี้ โอ้โห เอ็มบัปเป้ เข้าไปเลยนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อือหือ ไม่ธรรมดานะครับ อ่า เพื่อนๆนะครับ ดูนะครับ อ่า ผมได้ตั้งภาพกราฟิกสูงสุด หกสิบ นะครับ ยังไม่กระตุกนะครับ อันเนี้ยรู้สึกว่าแอปนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ปกติถ้าไม่ได้ใช้แอปมัน ไม่ต้องพูดถึงนะครับ โทรศัพท์ก็ ไม่ใช่ว่า iPhone นะครับ Android ธรรมดานะครับ แรมก็แรมสี่นะครับ Samsung นะครับ Samsung Galaxy เอ สามสิบ นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองทำได้นะครับตามวิดีโอที่แนะนำ ข้างต้นนะครับ โอเคกับ คาซิยัส เปิดยังไง อาโน ให้ฟันได ชาบี เมสซี่ เปิดให้ตอเรสอีกครั้งว่าไงลูกนี้จะได้ประตูหรือเปล่าเปิดให้เอ็มบัปเป้จิ้มลูกนี้โอ้โหเป็นประตูจนได้นะครับอือหือ สองประตูต่อศูนย์นะครับเอ็มบัปเป้โอ้โห อือหือ อ่าสำหรับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสั้นๆนะครับ ขอกราบสวัสดีนะครับบ๊ายบายนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
เพื่อไม่ให้การผิดพลาดวิดีโอใดนะครับ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ